สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงนะครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมชวลิตโรหิตจันทร์ครับและวันนี้นะครับรายการดีๆที่จะมาให้กำลังใจคุณผู้ชมนะครับเราได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ท่านอยู่กับเราแล้วครับคุณกายไพรินทร์ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับและก่อนที่เราจะคุยกันนะครับขออนุญาตแนะนำนะครับหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดนะครับดับอหังการ King Healthy บทเรียนธุรกิจเหนือเมฆนะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามทุกแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับในเรื่องของสังคมอุปถัมภ์หรือเรียกง่ายๆก็คือเส้นสายนั่นเองว่าต้องทำอย่างไรนะครับตกลงแล้วเนี่ยเส้นสายในเมืองไทยเนี่ยเราคิดไปเองหรือมีจริงยังไงครับพี่ไก่ครับ
ครับ ไม่ว่าประเทศไหนก็ตามนะมันก็มีเส้นสายด้วยกันทั้งนั้น
ครับ ครับ
คำว่าเส้นสายคือพรรคพวกเพื่อนฝูง
ครับ
โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐ
ครับ
หรือเอกชน ย่อมมีคำว่าพรรคพวก
ครับ
สังเกตนะเวลามีคดีหรืออะไรแล้วแต่นะ
ครับ
ถ้าเกี่ยวกับพรรคพวก
ครับ
แทนที่คดีมันจะใหญ่ๆก็อาจจะทำให้มันเบาๆลงมาหน่อย
ครับ
มันก็มีเยอะแยะไปใช่ไหมแค่ระบบการทำงานก็เหมือนกัน ไม่ว่าเป็นบริษัทไหนก็ตามนะบางคนบอกโอ้ยญาติฝ่ายนู้นญาติฝ่ายนี้น้องฝ่ายนู้น
ครับ
ทุกคนนะจะเป็นแบบนี้หมด ทุกบริษัทจะเป็นแบบนี้หมด
ครับ
บางคนอาจจะไม่มีญาติเลยนะแต่ซีกับพนักงานหรือทีมงานผู้บริหารคนนี้
ครับ
นั่นก็ไปนับญาติกันอีกแล้วเห็นไหมเขาเรียกซีกันสนิทเป็นการส่วนตัว
ครับ
เขาเรียกอารมณ์มันร่วมกันได้
ครับ
มีความรู้สึกเดียวกันอย่างนี้ก็สามารถซีกันสังเกตเวลาเอายกตัวอย่างง่ายๆ แม้แต่ตัวเราเองนะ มีพนักงานถือว่ามีอยู่50คน
ครับ
ทำไมเราไม่ไปกินข้าวพนักงาน50คนพร้อมกันล่ะ
ครับ
ไม่ก็ไม่มีนะส่วนใหญ่จะเลือกคนที่ซีกันที่สุด1 2 3แค่นั้นเอง
ครับ
3 4 5บางนี่เขาเรียกว่าอีกคนไม่อยู่แต่ต้องไปอีกคนนึงเอาทำไมที่เหลือไม่ไปมั่งอ่ะเห็นไหมนี่แหละเขาเรียกว่าระบบเส้นสายก็จะเริ่มต้นจากทางด้านความรู้สึกที่ดีต่อกัน
ครับ
ไม่สามารถที่จะไปสลายหรือไปทำลายมันได้เรื่องแบบนี้นะมันเป็นเรื่องความรู้สึกชอบพอกันก็เรียกว่าฟิลเดียวกันอารมณ์เดียวกันแบบนี้
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดาอย่าไปคิดมากให้มันกังวลใจนะครับ
ครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูในสังคมไทยจริงๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเส้นสายเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆเนี่ยเข้าอนุบาลหนึ่งเลยก็ว่าได้
ครับ
สมัยปัจจุบันโอเคเมื่อก่อนเนี่ยโอเคมีเส้นอย่างเดียวเข้าได้แต่ทุกวันนี้นะครับ เส้นมีเงินไม่ถึงก็เข้าไม่ได้ มีเงินอย่างเดียวไม่มีเส้นก็เข้าไม่ได้
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมไทยจริง ๆ แล้วพี่กายคิดว่าบางคนที่เขาไม่มีเส้นเลย
ครับ
เขาจะทำยังไงครับ
ครับ คือคนไม่มีเส้นเนี่ยไม่ต้องเสียใจนะ
ครับ
ผมเนี่ยมีคาถามัดใจคนอยู่เขาเรียกว่าคำเดียวเอง
ครับ
เอาเฉพาะเรื่องการทำงานก่อนแล้วกันใช่ไหม
ครับ
คนที่ไม่มีเส้นเนี่ยนะ ผมไม่ทำงานที่ไหนไม่เคยมีเส้น
ครับ
และไม่ชอบให้คนฝากให้ผมด้วย
ครับ
ผมชอบทำงานทุกอย่างที่ไม่มีคนฝากยากหน่อยก็ไม่เป็นไรเวลาเราทำงานที่ไม่ต้องใช้เส้นนะ
ครับ
เราต้องทำงานอย่างเต็มที่มากกว่าคนมีเส้น การทำงานเขาเรียกผลงานของเราเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้ เรื่องแบบนี้เป็นเส้นเส้นเขาเรียกเส้น เขาเรียกเส้นก๋วยจั๊บใช่ไหมที่ใหญ่นะ
ครับ
เพราะความสามารถของเรา ทุ่มเททำงานแบบสุดขีด นี่เลยคือเส้นที่ดีที่สุด
ครับ
แต่เมื่อเราไม่มีเส้นแล้วแถมขี้เกียจอีก ยังไงก็เด้งยังไงก็เพ่นยังไงก็เด้งอยู่ดีฮะสู้คนมีเส้นไม่ได้ก็เรียกคนมีเส้นที่ทำงานบ้างไม่ทำบ้าง
ครับ
ซีกันเนี่ยซีกับหัวหน้าซีกับเจ้านายใช่ไหมแต่เราทำครึ่งครึ่งกลางๆ
ครับ
ในที่สุดเราก็สู้พวกประจบสพตอแหลไม่ได้อยู่ดีนะแต่ถ้าเกิดเราทำงานทุ่มเทอย่างเดียวให้ผลงานมันปรากฏ
ครับ ครับ
คำว่าผลงานปรากฏต้องปรากฏต่อสายตาคนอื่นด้วยนะ
ครับ
ไม่ใช่เราไปคิดเองเองโอ้ยเราทำงานเต็มที่เต็มที่เราทำงานดีแล้วดีแล้วแต่ไม่มีใครพูดเลยว่าเราดีไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าสมมุติตัวเองการทำงานที่จะสร้างความสำเร็จได้นะอย่าไปสมมุติตัวเองว่าเราเก่งเราเด่นเราชัดเราไอ้แบบนี้สมมุติไม่ได้นะ
ครับ ครับ
ถ้าคนอื่นพูดถึงเราแล้วเขาไม่พูดให้เจ้านายเราฟังหรือให้หัวหน้าเราฟังไอ้ตรงนี้เลยดีเป็นคำตอบที่ดีที่สุดต้องเข้าใจความหมายของเขาว่าเราควรจะใช้วิถีชีวิตอยู่อย่างไรนะครับ
ครับ ครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าเกิดบางครั้งนะครับพวกประจบสอพลอเนี่ยเข้าทางเจ้านาย เจ้านายบางคนเนี่ยก็หูเบา ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง ตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาสำคัญทำยังไงดีครับ
ครับ เขาทำถูกต้องนะ
ครับ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยมันมีสิทธิ์หูเบาใจง่ายด้วยกันทุกคนแหละอยู่ที่จังหวะและโอกาส
ครับ
ในที่สุดนะเราจะชนะเจ้านายแบบนี้ได้นะ
ครับ
ทุกคนเป็นหมดนะไม่ใช่คนคนเดียวนะเป็นหมด ต่อให้เรามีโอกาสได้เป็นเจ้านายคนเราจะเชื่อคนที่ซีกับเราสนิทกับเรามากๆเลยนะ
ครับ ครับ
บางทีมีถูกแค่นิดเดียวแต่เขาพูดดีไงพูดดีเข้าหูเราอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ครับ
ไอ้คนนั้นนะพูดไม่เก่งอธิบายโอ้ทำดีแทบตายแต่อธิบายไม่เป็นไง
ครับ
ก็ทำให้ด้อยลงไปเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติแต่ในที่สุดเนี่ยนะคนที่เป็นหัวหน้าคนเนี่ยนะต้องอาศัยเวลาหน่อย ก็คือก็ต้องทุ่มเทในการทำงานให้มันปรากฏชัด ไม่ใช่โอ้ยเราไม่ทุ่มเททำงานเลยเพราะเจออุปสรรคหน่อยไม่เอาแล้วถอยแล้วไอ้ที่เขาพูดมาแล้วมันถูกเลยใช่ไหมไอ้ที่เขาพูดมาไอ้คนที่เป่าหูเจ้านายเนี่ยมันพูดมาถูกหมดเลยเพราะเราก็เป็นคนแบบนั้นจริงๆนะ
ครับ ใช่ ครับ
มีทฤษฎีอยู่ทฤษฎีหนึ่งที่เราคู่ควรนำไปทำ ใครว่าอะไรเราก็แล้วแต่นะเราจะต้องไม่เป็นอย่างที่มันว่า
ครับ ครับ
ถึงเราเป็นเราก็ต้องสวนทางมันทันทีก็คือต้องใช้ความพยายามในการทุ่มเทในการทำงานน่ะพูดถึงนะเพื่อกลบเกลื่อนสิ่งที่มันโจมตีเราสิ่งที่มันว่าเราในที่สุดนะหัวหน้างานเราหรือเจ้านายอะไรเขาจะรู้ว่าอ๋อ ไอ้ที่มันพูดเนี่ยนะ ทั้งที่เราเมื่อก่อนอาจจะเป็นอย่างที่มันพูดก็ได้แต่เรื่องอะไรเราต้องทำตามที่มันพูดแล้วก็ต้องสวนทางไม่ใช่สวนด้วยคำพูดนะ
ครับ ครับ
คนที่สวนด้วยคำพูดเพียงอย่างเดียวนะไม่มีทางสร้างความสำเร็จได้หรอก
ครับ
สวนด้วยการทำงานที่ไม่ใช่อย่างที่มันพูดไง ในที่สุดนะเจ้านายจะเข้าใจเราเองว่า ไอ้ที่ไอ้นั่นมันพูดนะไม่ใช่อย่างที่นั่นเนี่ยเพราะงานเราสามารถกลบเกลื่อนสิ่งที่คนโจมตีเราได้เองเนี่ยนะครับ
ครับทีนี้เนี่ยในส่วนของการทำงานนะครับอย่างที่คุณกายบอกว่าทำดีแทบตายอธิบายไม่เป็นและบางคนก็คิดว่าทำชั่วได้ดีมีถมไปพอเจออย่างนี้ปุ๊บท้อและไม่เอาและคุณกายอยากจะบอกคนพวกนี้ยังไงดีครับ
ครับ ครับ ก็บอกแล้วไงไม่ต้องท้อ คุณทำนะผมบอกให้เวลาการทำงานเนี่ยนะ
ครับ
บริษัทได้น้อยกว่าคุณ
ครับ
ยิ่งคุณเก่งเท่าไหร่นะมันเป็นความรู้ของคุณบริษัทเอาไปไม่ได้นะ
ครับ
บริษัทเอาไปไม่ได้เลยบางคนเข้าใจผิดโอ้ยทำงานมากทำงานมาก
ครับ
ทำงานมากกลัวบริษัทจะได้ดีนะคุณคิดผิดนะ
ครับ
คิดแบบคนล้มเหลวคิดแบบนี้แต่คนที่คิดสำเร็จนะเขาจะทำงานมากๆ
ครับ
เพื่อที่ตัวเองจะตักตวงความรู้ให้มากๆคนเราเมื่อมีความรู้มากๆนะ
ครับ
รายได้ก็จะพอกพูน
ครับ
วันดีคืนดีเราอาจจะไม่อยู่ที่นี่หรือไปอยู่ที่อื่นนั่นแหละผลประโยชน์จะเกิดขึ้นมหาศาลฉะนั้นเราต้องเมื่อเรามีโอกาสทำงานแล้วนะต้องตักตวงความรู้ให้มากๆหน่อย
ครับ ครับ
อย่าไปคิดว่าโอ๊ยทำงานแค่นี้พอแล้ว
ครับ
พอแล้วพอแล้วแล้วคุณจะสำเร็จได้ไงอ่ะแค่คิดก็ล้มเหลวแล้วเห็นไหมคนคิดสำเร็จกับคนทำสำเร็จมันจะไม่เหมือนกันเลยฉะนั้นต้องเปลี่ยนวิธีคิดสมัยนะครับ
ครับ ครับทีนี้ในเรื่องของกลับมาเรื่องของเส้นสายต่อละกันตรงนี้เนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดอธิบายไปแล้วนะครับหมายความว่าเส้นสายเนี่ยเราก็สร้างได้เองใช่ไหมครับคุณกายครับ
ครับ เส้นสายนะในการทำงานเนี่ยสร้างได้ทุกกลุ่มเลยแต่เราต้องมีความโดดเด่นในการทำงาน
ครับ ครับ
ความโดดเด่นในการทำงานจะเป็นเกราะป้องกันได้ดีที่สุด
ครับ
พูดง่ายๆนะไม่มีนักบริหารคนไหนที่จะไปเข้าข้างคนที่ไม่มีความสามารถ แต่บางครั้งเราต้องยอมรับนะ
ครับ
บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะเข้าข้างคนที่ไม่มีความสามารถแต่ในที่สุด ความจริงก็ย่อมปรากฏอยู่เช่นอยู่เช่นเคยเพราะว่าเมื่อเราแสดงความสามารถให้เห็นอย่างต่อเนื่องต่อเนื่อง
ครับ
อย่างที่บอกอะถ้าเกิดเราถูกเส้นสายคนที่โอ้นี่เด็กเส้นเด็กซีกับผู้บริหารมาพูดเชื่อหมด
ครับ
ทำให้เราท้อแท้สิ้นหวัง
ครับ
ในที่สุดก็เป็นอย่างที่เขาพูดอ่ะเพราะเราท้อแท้สิ้นหวังมันก็จบแล้ว
ครับ
ไม่มีอะไรเหลือแล้วไงฉะนั้นเราต้องสร้างในสิ่งที่มันไม่มี สิ่งที่คนอื่นไม่เห็นสร้างให้เขาเห็นมันไม่ได้ยากอะไรเนี่ยเพราะในการทำงานเนี่ยนะ การทำงานมันอยู่ด้วยกันทุกวัน
ครับ
ยังไงก็ต้องเห็นน่ะวันนี้อาจจะไม่เห็นวันหน้าต้องเห็นแน่นอน
ครับ
หมายถึงคนรอบข้างหัวหน้างานผู้บริหารสุดท้ายก็ต้องเห็นไม่ต้องเป็นต้องพูดมากหรอกพูดถึงนะการทำงานเนี่ยอย่างผมนี่ไม่เคยไปจบสพใครตอแหลก็ไม่เป็นพูดง่ายๆนะถ้าชอบก็ชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบไงแต่ทำงาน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 
ครับ ครับ
ในที่สุดไม่เห็นไม่ต้องไปสพใครเลยใช่ไหมเอาความสามารถเป็นเดิมพันในการทำงานอย่าไปคำนวณว่าเวลามีเท่าไหร่ 5 โมงเฮ้ยได้เวลาเลิกงานแล้ว6 โมงเลิกงานงี้ไม่ต้องไปสนใจนะเอางานเข้าว่าจะ5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3ผมไม่ทำงานถึง7 โมงเช้าก็มีบางทีอะไม่ได้นอนเลยนะ
ครับ
บางทีนั่งเฝ้าทำ artwork อะพูดง่ายๆสมัยก่อนเนี่ยนะนั่งดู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 ควบคุมงาน7 โมงเช้าโดยไม่รู้ตัวเห็นไหมคือทำงานอย่าไปสนใจอย่าไปคำนวณเรื่องเวลาเอาความสำเร็จเข้าว่าในที่สุดเนี่ยนะเราจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดยกตัวอย่างง่ายๆนะครับบางคนเนี่ยโอเคมองเฉพาะเส้นสายอย่างเดียวไม่เคยมองตัวเองเลยยกตัวอย่างเช่นบริษัทหนึ่งในประเทศไทยเกี่ยวกับเครื่องบินละกันตรงนี้เนี่ยมีคนพูดกันหนาหูเลยว่านามสกุลใหม่ดังก็เข้าไม่ได้เส้นสายไม่มีก็เข้าไม่ได้หรือแม้แต่กระทั่งบางคนพอคิดงี้ปุ๊บเนี่ยจะไปสอบภาษาอังกฤษก็ยังไม่เคยเลยแล้วก็มาโทษบริษัทครับคุณกายครับ
ครับ
บอกว่าไอ้บริษัทนี้เอาแต่คนในอย่างเดียวคิดยังไงคนพวกนี้ครับ
ครับ คือบางครั้งเราต้องเข้าไปสัมผัสดูก่อนใช่ไหมเข้าไปสัมผัสดูก่อนให้รู้คำตอบจริงๆก่อนว่ามันเป็นอย่างไรถ้ามันเป็นอย่างที่เขาพูดเมื่อเราเข้าไปได้แล้วเราแคร์ทำไมอ่ะมันไม่มีสายการบินเดียวในโลกใช่ไหมถึงสายการบินแล้วเรารวยข้ามคืนเลยเหรอเมื่อเราทำงานสนามบินหรือสายการบินอะไรแล้วแต่นะเป็นแอร์เป็นอะไรแล้วแต่นะมันไม่ได้รวยข้ามคืนอาชีพอื่นมีเยอะแยะไป
ครับ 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 ครับ
ทำไมต้องเลือกในสิ่งทำไมต้องไปบล็อกชีวิตตัวเอง คนที่ล้มเหลวส่วนใหญ่ชอบบล็อกชีวิตตัวเองพอไม่ได้ดังใจปุ๊บก็ท้อแท้สิ้นหวังฆ่าตัวตายมีเยอะแยะเลยอย่างเด็กนักเรียนนักศึกษาบางทีนะสอบไม่ได้ตามที่ตัวเองจินตนาการคาดหวังเดี๋ยวไปทำงานไม่ได้ปุ๊บฆ่าตัวตายท้อแท้สิ้นหวังพ่อแม่บ่นอย่างนี้ฉะนั้นเราอย่าไปบล็อกตัวเอง เมื่อหนึ่งไม่ได้มีสองไหมล่ะมีสามไหมทางเลือกอื่นมีไหมมีเยอะแยะไปเส้นทางออกของผู้คนมีเป็นร้อยๆทางอยู่ที่ว่าเราจะเลือกหรือไม่เลือกถ้าเกิดเราไม่เลือกเราก็เจอทางตันแต่ถ้าเกิดเราเลือกเราไม่มีทางเจอทางตันมีแต่แสงสว่างอยู่ล่ำไปนะครับ
ครับและนี่ก็คือภาพรวมนะครับของการทำงานในปัจจุบันนะครับที่โอเคต้องยอมรับว่าเส้นสายก็มีแต่ช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับเราจะมาคุยกันถ้าเกิดว่าเราไม่มีเส้นสายเราจะเอาเส้นสายของคนอื่นเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับเราได้อย่างไรพักชมโฆษณาสักครู่เดียวครับ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677